สวัสดีค่ะ เจอกันมื้อนี้วันที่ 6 มิถุนา 2566 เด้อค่ะ ฝนตกเมื่อคืนค่ะ เลยมาถ่ายอ้อยแจกหมู่เพิ่นเบิ่งเนาะค่ะ อ้อยสาวอยู่ฉีดยากับใส่ปุ๋ยไปและเด้อค่ะรอบหนึงค่ะ เลยสิมาถ่ายโชว์อ้อยจักหน่อยเนาะ <laughs> ค่ะ อ้อยสาวอยู่ เก่าไร่เด้อค่ะ ปีนี้ปลูกหมดค่ะก็เลย พาพี่น้องมาเบิ่งอ้อยสาวอยู่เป็นอ้อยขอนแก่นเด้อค่ะ อ้อยขอนแก่นเขาจะน้ำหนักดีเด้อค่ะ จะปลูกอันนั้นนักไว้ขายละค่ะได้ หลายตันเนาะ ค่ะสาวอยู่กะ มาหน้าเด้อค่ะมื้อนี้มา ดูอ้อยค่ะ ฝนตกเดินมาอย่างทางกะ อย่างแฉะค่ะ ก็เลยมาถ่ายอ้อยแจกเพิ่นเบิ่งอีเนาะว่าอ้อยสาวอยู่ ยายหอดได้ละเนาะค่ะ ใส่ปุ๋ยจักรอบล่ะ สาวอยู่ใส่ปุ๋ยไปรอบหนึงเด้อค่ะ กับหญ้าค่ะก็ เดี๋ยวบ่าวกบก็มาค่ะ อีก2-3 วันก็จะมาลง ปุ๋ยอีกจักรอบค่ะฉีดยา ค่ะ มันเริ่มจะมีหญ้าอีกค่ะ ฝนมันตกหลายมือละมาอีก โอ้ยสาวอยู่ถ่วมหัวละเด้อค่ะนี่บ่กล้าลุย ค่ะ เห็นบ่ค่ะนี่ถ่วมหัวละ ฝนมาเมื่อกี้แป๊บเดียว เดือน พฤษภาเนาะอ้อยใหญ่เร็วค่ะ เรากบได้ฉีดยาไปรอบนึงแล้วเนาะก็ตายแล้วก็ฝนมาอีกอ่ะ จะเป็นรอบที่สองค่ะ เอ้ยอ้อยงามเถอะฮึ บริเวณพื้นที่สีสาวอยู่ปลูกวันนี้เด้อค่ะ เก่าไร่ค่ะ อ้อยปลูกเมื่อ เห็นปีกายมันได้ราคาดีเนาะปีนี้สาวอยู่ก็เลยจัดปลูกเมื่อเลยค่ะ ก็สิมีราคาคือเก่าแล้วเนาะค่ะ ดูทรงแล้ว นี่นะเครือบวบหลายหลายต้องดึงออกเด้อค่ะ จงไว้บ่ได้เด้อแพบวบนี่นะ เครือบวบ ถอนทิ้ง อ้อยสาวอยู่ก็จะเป็นล่ำแล้วเด้อค่ะ ค่ะ สังเกตบ่ยาก ค่ะ เป็นลำแล้ว ได้สองสามลำแล้ว <laughs> สวยงาม ค่ะ ทางพุ่น บ้านหมู่เพิ่นเป็นเริ่มเป็นลำละบ่ค่ะตั้งโคราชเริ่มมาเด้อค่ะนี่ค่ะได้2-3ลำละ ค่ะเห็นบ่ค่ะเป็นอ้อยขอนแก่นเด้อค่ะ แนวนักค่ะ สาวยุ พาเพิ่นมาเบิ่งเนาะ อ้อยสาวยุงามบ่ค่ะ เป็นลำละเด้อค่ะเริ่ม2-3ลำแล้วค่ะ นี่ก็ครึ่งปีแล้วเนาะ ค่ะให้เบิ่งอีกจักรอบ ค่ะ จะใส่ปุ๋ยรอบที่สอง เป็นอ้อยขอนแก่นเด้อค่ะแนวนักค่ะ สาวยุซื้อพันธุ์เพิ่นมาเด้อค่ะ ให้เบิ่งเนาะ อ้อยสูงหลายเติบแล้วเด้อค่ะเพราะว่า ฝนตกมาเรื่อยๆเนาะ บ่าวกบมันใส่ปุ๋ยไว้เด้อค่ะมันใบมันดำมันเขียว บ่กล้าย่างเด้ออ้อยมันสูง ถ่วมสูงหัวแล้วนี่ค่ะในเบิ่งค่ะ ล็อกนี่ก็จะเป็นปลูกไม้เด้อค่ะ ปลูกไม้หลายเติบเด้อค่ะอันใหม่อันเก่าก็บ่หลายค่ะ เพราะว่าปีกายได้80กว่าตันปีนี้ก็ได้หลายตันอยู่เด้อค่ะเพราะว่าปลูกหมดค่ะ บริเวณนี้ก็จะเป็นใบปลูกข้าวเหนียวเด้อค่ะค่ะ สาวอยู่จะใบปลูกข้าวเหนียวค่ะ แต่พระท่านได้ปลูกเนาะค่ะ ยังแช่อยู่ค่ะ บริเวณข้าวเหนียวสาวอยู่ <laughs> ที่เคยถ่ายคลิปแจกพี่น้องเบิ่งเนาะตอนสมัยเกี่ยวข้าวเหนียวนี่แหละสาวอยู่จะปลูกตรงนี้แหละค่ะ ติดป่าอ้อยนะ ค่ะ สาวอยู่สิพาไปเบิ่งน้ำใน สระเต็มบ่เด้อค่ะแล้วก็ ปลูกสายบัวไว้เด้อค่ะ สาวยุพามาเบิ่งสวน ป่าอ้อยของสาวยุเด้อค่ะ เลย ฝนตกเมื่อคืนก็เลยมาหน้ามาเบิ่งอ้อยจักหน่อย เอ้ยเบิ่งฟ้าดูมันมืดมาอีกแล้ว ตกอีกวันนี้พี่น้อง พายุเข้าแล้วว่าสาวอยู่ว่า เบิ่ง มืดมาอีกแล้ว ค่ะ พามาชมอ้อยเด้อค่ะมื้อนี้ <laughs> อ้อยงามบ่ค่ะ ใส่ปุ๋ยเรียบร้อย จะลงรอบสองแล้วค่ะ บางต้นเขาก็เป็นลำแล้วเด้อค่ะ สองสามลำ เขาอยู่บ่ลุยข้างในเด้อค่ะ เพราะว่าอ้อยสูงแล้ว ก็จะเริ่มมีหญ้านิดนึงแล้วฝนตกดีปีนี้ บ่าวกบฉีดยาไปรอบนึงแล้วมันมีหญ้ามาอีกแล้ว ถ้าฝนตกนี่มันขึ้นดีค่ะ หญ้า ใบเขียวดำ ใส่ปุ๋ยแล้ว ปุ๋ยก็ราคาอยู่ 700 โอ้ 850 เด้อค่ะ ปุ๋ยก็บ่ค่อยแพงเท่าปีกายค่ะ ปีกายตกถุงละ 1,500 1,800 เด้อค่ะ ปีนี้ก็จะถูกนิดนึงก็พอรุ่นเนาะค่ะ ปุ๋ย เบิ่ง อ้อยสูง งาม เดี๋ยวสาวยุสิพาไปเบิ่งสระเด้อค่ะ ว่าน้ำมันเต็มสระบ่ค่ะ พายางเบิ่ง คือว่ามีกล้วยแก่อยู่นะ จักเครือ สาวยุก็ปลูกกล้วยไว้ตามบูคอเด้อค่ะ ตามสระนั่นแหละค่ะ หลายเติบเด้อค่ะ ว่ามีแก่จักเครือหนึ่งนี่นะ สาวยุจะให้เบิ่งหนองแบมเด้อค่ะ อันนี้เป็นต้นหนองแบมเด้อ พันธุ์เสียบไว้ค่ะ เอาแนวไว้ค่ะ เห็นบ่ค่ะ พันธุ์หนองแบมค่ะ บางคนเพิ่นอาจจะฮู้จักเนาะค่ะ เสียบไว้ เอาแนวไว้ปีหน้าเนาะ แต่ว่าปีนี้สาวยุบ่ได้ปลูกมันเด้อค่ะ ก็เสียบไว้ตามคูบ่อค่ะ หนองแบม หัวดีเป็นเหงาดีอยู่เด้อค่ะน้องแบม เสียบไว้ตามคูบอไว้อันแนวไว้ค่ะ ไหนเบิ่งน้ำไหล โอ้สายบัวหลายเลย ค่ะ สาวอยู่ให้ เบิ่งสาวอยู่เอาบัวมาปล่อยเด้อค่ะกะได้หลายดอกเด้อค่ะ <laughs> น้ำเต็มเลยเนาะ น้ำเต็มเกือบเต็มตาแล้ว สายบัว ไว้มันใหญ่ๆจักหน่อยค่อยมาเก็บไปแกง มีกล้วยกำลังสิแก่เครือหนึ่ง จ้ะ อ้อยสาวยุมื้อนี้พามาเบิงชม สวนป่าอ้อยเด้อวันนี้ <laughs> งาม มีกล้วยแก่อยู่เครือหนึ่งตัวนี้ กำลังสิจ้ำบูมค่ะ กล้วยน้ำว้าเด้อค่ะ พอจำบ่งนี่ พอได้กินเด้อค่ะกล้วยก็ บ่ต้องได้ซื้อเขาค่ะ กล้วยน้ำว้าเนาะ อ้อย สูงเติบแล้วอ้อย อันนี้เป็นอ้อยใหม่เมดเด้อค่ะสาวอยู่ปลูกใหม่หลายเติบเด้อค่ะปีนี้ ค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวอยู่กับพามาเบิงอ้อยเนาะค่ะ ว่าได้ปลูกไปได้ สูงแค่ไหนเนาะค่ะสาวอยู่กับพาพี่น้องมาเบิงค่ะขอบคุณหลายๆค่ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะติดตามสาวอยู่ค่ะ ขอบคุณค่ะ